จะมาหา Godzilla ใน Shopping ผมก็เข้ามาแล้วนะ นี่ อันนี้ก็เป็นพวก Godzilla นะครับ เอ้ย เสียง Burning Godzilla ไกแกนก็มีครับ ตัวเล็กอะ Destroyer Moto เดี๋ยวขอดูตัวนี้ก่อน อ๋อ อันนี้ 1,154 นะครับ 1,154 Among Us มาได้ไง เพื่อนๆว่าตัวไหนเหมาะ ส่วนผมรู้นะ ผมรู้แล้วล่ะว่าตัวไหนเหมาะ ตัวนี้อะ เอาราคามันแพง เดี๋ยวผมจะ ไม่อะ เราต้องสังเกตตรงด้านล่าง เพราะมันจะมีราคา ผมเจอแล้ว ตัวนี้ ต้องเลื่อนให้มันไปอีก เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปกับ เดี๋ยว เฮ้ เฮ้ เอ้ย ตก นี่คือ Burning Godzilla ครับ ตัวนี้ ถ่ายรูปแล้ว แล้วก็ ตัวนี้นะครับ Godzilla Millennium โอเคครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย